ทำไมหัวแย่ไอ้นายนั่งให้เรียบร้อยสิ
อืมมมม ลูก <laughs> เป็นไงลูก
เคี้ยวไม่เป็นที
อืม
ปล่อยกันเดี๋ยว
จับ เออ
มันถ้วยนั้นเธอก็ซื้อแล้วเป็นชุดอะ
ใช่
คอมันมากเหมือนกันคอเหมือนโอลิฟเลย
อื มเออกินละ อืมอันนั้น กินสิลูกเคี้ยว กลืนกลืน อมไว้ล่ะลูก เออนั่นแหละอืม <laughs> อร่อยไหม อร่อยไหม เออเคี้ยวนะเคี้ยวเนี่ย อื
น่ารักจังเลยนายถือ
ม
เหมือนหมาเลย
เคี้ยวลูกเคี้ยว กลืนยังกลืนยังพอก่อน
ใส่มือเต็มปากอยู่แล้ว
กลืนยังกลืนยัง ไม่ได้เอาผ้า
ปล่อยให้เดี๋ยวมันขึ้นเองปล่อย
กันเปื้อนมา
ภาพพันคอไปไหนแล้วเธอก็
อย่าไปใส่เยอะ
อยู่ในนั้นอะอยู่ในนั้นอะ
ไม่เอามา ไหน
เอาไหมหน่อยในกล่อง
เออใส่ให้มัน
ลืม
เลอะมั่งก็ไม่เป็นไรหรอกอย่านายเธอ
มาม่าลืมมาม่าลืม มา